กันนิดหนึ่งนะคะ
อ่ะไปดูเรื่องนี้กันดีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวานนี้เองคือคลิปเนี่ยมันมีออกมาเมื่อวันซืนคือเรื่องกรณีของคุณตั๊กแตนชลดาเห็นแล้วใช่ไหม
ค่ะ เห็นแล้ว
อ่ะไปดูกันก่อนคือตั๊กแตนเนี่ยก็ไปโชว์เท้าความนิดเดียวก็แล้วกันก็ไปโชว์อยู่บนเวทีในงานหนึ่งแต่ปรากฏว่าก็มีคือรายงานข่าวเนี่ยอ้างว่าเป็นท่านเจ้าภาพคือท่านเจ้าภาพเนี่ยก็นั่งดูอยู่เนื่องเนี่ยเห็นไหมการแสดงเนี่ยต้องหยุดลงแล้วนะฮะแล้วก็จะมีท่านหนึ่งเนี่ยเหมือนมาบอกว่าให้หยุดโชว์ก่อนประเด็นก็คือถ้าเห็นเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันมีเก้าอี้อยู่ข้างหน้าก็จะมีคนยืนอยู่หน้าเวที
ค่ะ เป็นเก้าอี้อารมณ์เวลาไปงานแบบนี้จะเห็นเป็นเก้าอี้ท่านประธานนะ
อะไรแบบนั้นอ่ะ แล้วก็มันมีการแบบอาจจะบังกันเกิดขึ้นนะครับ
เอ๊ะแต่เวทีก็สูงนะพี่
ก็สูงไม่ก็สูงเข้าใจแต่ถ้าคนที่ไปยืนอยู่ติดกับเก้าอี้แถวหน้ามันบัง
อ๋อ
ถ้าไกลๆถ้ายืนสักสองแถวติดเวทีเนี่ยไม่น่ามีปัญหาแต่เห็นไหมพื้นที่เนี่ยยืนตั้งแต่ขอบเวทีไปถึงชิดเก้าอี้แถวหน้าเนี่ยก็เป็นไปได้ที่อาจจะบังแต่ท่านนี้ที่บอกให้หยุดเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะต้องเขาเรียกอะไรอ่ะมีความบารมีพอสมควร
อ่ะ พอสมควรเพราะว่าคว้าไมค์เพลงที่สองปั๊บบอกหยุดออกไปเดี๋ยวนี้งานนี้
แล้วไม่มีใครโต้แย้งเลยไหมทุกคนก็ค่อยๆเดินซึมๆออกไปอย่างเงียบๆวงแตก
ตรูจ่ายตังค์ เหมือนใครเอาหินโยนใส่บึงที่มีแหน
มีแหนแหนบาน
แหนบานเงียบๆใช่
พอหินบานแหนหุบ อ๋อ
เอาเป็นตามธรรมชาติ
อะไรแบบนี้เป็นต้นก็เห็นไหมตั๊กแตนบอกหยุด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  คือตั๊กแตนเนี่ยออกมาโพสต์ในโซเชียลของตัวเองแล้วแหละก็ประมาณว่าคืออันนี้ก็เห็นใจนะ
ค่ะ
คือคนที่มาบอกให้หยุดเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตั๊กแตน
ไม่มี
คือตั๊กแตนเขาก็บอกในมุมมองของเขาเขาก็บอกว่าเขาก็ร้องตามหน้าที่อ่ะ ไอ้ข้างล่างจะเกิดเหตุอะไรก็ไอ้เรื่องหนึ่งก็แล้วกัน
หนูอยากรู้ถ้ามีคลิปหลังจากเนี้ยพอแหนบานเสร็จปุ๊บพอตั๊กแตนเล่นต่อ
แหนหุบไหม
เขาจะเต้นยังไง เขาก็คงเต้นตามวงนอก
<laughs>
สนุกของเขา
อาจจะหนีบอะไรประมาณนี้นะฮะ
ก็ว่ากันไปนะเขาก็มาตะโกนอย่างที่คลิปอย่างที่บอกนะคุณตั๊กแตนบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าไม่ได้มีปัญหากับตัวเองแต่ก็แค่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีในงานของตัวเองคือศิลปินที่ถูกว่าจ้างส่วนใหญ่รับค่าจ้างไง
ใช่ ใช่ใช่ ก็จบก็เรื่องโชว์
เขาก็อยากทำให้เต็มที่อยู่แล้วนะเขาบอกว่านี่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นศิลปินคนหนึ่งแล้วเคยเจอ
คือถ้า คือถ้ามันไม่สนุกอ่ะคนโชว์เองมันก็ไม่สนุกหรอก
แล้วหลังจากเนี้ยกำลัง ผู้สาวพร้อมบอกค่ะเฮ้ยเพื่อนภูมิบอกค่ะเฮ้ย
แล้ว พอหลังจากนี้จะเฮ่เบาเฮ่หนักยังไง
คนโสดขยับมา มาเร็วสีผ้ายาวหรือเปล่าแต่ไม่หรอกหนูว่าเล่นเต็มที่
เขาโชว์ก็ต้องเต็มที่คราวนี้ช่วงนี้มันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องโชว์ในคนวงการบันเทิงคือก่อนหน้านี้คือถ้าปัญหาเรื่องการโชว์อันนี้คือ1บริบทแวดล้อมอาจจะเป็นปัญหา 2เจอลวนลามไปดูกรณีคุณแชมป์
ค่ะ
SDF นะฮะคุณแชมป์วง SDF เนี่ยคือ
เขาเรียนรามเหรอ
ทำไมอะ
เขาโดนเรียนราม
ลวนลามอุ้ย
อ๋อลวนลาม
เนี่ยอันเนี้ยเห็นไหม
อุ๊ยอุ๊ย
ผู้ชายไปงับเป้าเลยอ่ะคือไอ้จับเดี๋ยวนี้มันไม่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ต้องใช้ปากเนี่ยมาผิวสัมผัสกับบริเวณกางเกง
คนมันชุลมุนก็อยากจะจับมือแต่จับพลาดนะเปล่า
ไอ้จับผ้ามันก็ต้องเป็นมือหนู
เขาก็คิดว่ามือไง
ไม่แต่อันนี้มันปากไง มันปาก
ใช้ปากงับเลยเหรอ
เอาหนูดูเห็นไหมนางก้มแบบเนี้ย
ปั๊บ อ๋อ
ไม่แล้วไม่ใช่รอบเดียวนะหนู
เฮ้ย ตายแล้วเราไม่ได้สังเกตหนูก็นึกว่าใช้มือ
ไม่ใช่มือคือศีรษะท่านพี่คนนี้อาจจะบังนิดๆอ่ะแต่แนวความโน้มถ่วงของแรงเหวี่ยงของศีรษะคุณพี่ท่านนั้นอ่ะ
ใช้ปากงับ ไปใส่ร้ายเขาหนูว่าเขาคิดว่าไมลอย
นะเนี่ย อ๋อเช็คไมค์
เขาอยากจะพี่ SCA ค่ะหนูรักพี่ค่ะอย่างนี้
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล ไปใส่ร้ายเขา
คือคุณแชมป์เนี่ยสังเกตว่านางโก่งบั้นท้ายคือเด้งกลับไปเนี่ยไม่ถนัดเพราะว่าอะไรเพราะคือไอ้มือที่จับอยู่ก็ถูกจับอยู่ไงทีนี้นางจะเด้งนางจะโก่งไปถอยมัน
ดึงออกไม่ได้ไง ปั๊บ
คือกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไม่ถึง มันเป็นลักษณะแบบนี้ คือไอ้มือจับยังรับได้ไอ้นี่เอาปากจะไปแบบซุกอะไรบางอย่างเขาก็ไม่ไหว
เขาไปเทสไหม
บี้สุกิจอันนี้เพื่อนซี
บี้สุกฤษฎิ์ตอนนี้ธรรมะธรรมโมไปแล้วเขาบอกว่าเวลาโชว์ตัวในผับก็เจอบ่อยเหมือนกันทั้งสาวแท้สาวเทียมสาวสองหนุ่มๆบางคนก็มึนๆขึ้นเวทีนะพยายามจะนัวเนียซึ่งตัวบี้เองเนี่ยเขาก็ใช้เทคนิคในการหลบหลีกแล้วก็ให้ทีมงานเนี่ยช่วยกันมองๆช่วยกันสกรีนบ้างแต่ก็ที่ผ่านมายังไม่เคยถึงเจอกับปัญหาแบบอันตราย
ใช่
ร้ายแรงไม่มี
คืออย่างนี้คือเมื่อวานเนี่ยมันก็มีงานประกาศผลรางวัลยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการเพลงอยู่งานหนึ่งก็คือสีสันอวอร์ดนะครับจัดมาเป็นครั้งที่
ค่ะ ค่ะ
31 แล้วนะคุณผู้ชมก็ไปถามนักร้องเพราะงานนี้เป็นงานชุมนุมนักร้องเลยแล้วก็ไปถามบอกว่าเฮ้ยเคยเจอเหตุการณ์แบบประหลาดๆคือแบบตั๊กแตนไหมนะมีคนมามุงอะไรอย่างนี้ไหมหรือโดนลวนลามอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยจะเป็นพวกตีกันหน้าเวทีนะฮะแล้วก็อยู่ดีๆเฮ้ยอยากแจมอ่ะขึ้นไปบนเวทีไปร้องเพลงด้วย
จ้ะ อืม ส่วนใหญ่ ชอบศิลปินไงปกติร้องอยู่คาราโอเกะศิลปินตัวจริงไม่ออกมา
ไม่อีกตรงกลางเนี่ยคือเจ๊หวาสวนผักที่เราพูดถึงบ่อยๆเนี่ย
อ้าวไม่ใช่นั่นบุโกะป่ะน่ะ
ไม่ใช่
อ๋อเจ๊หวาเหรอ
นั่นเมื่อกี้ก็ถือเป็นการลวนลามอย่างหนึ่งแล้วก็เคยโดนลวนลามนี่ก็ปกติคืออย่างบิ๊กแอสเนี่ยพี่เจ๋งหุ่นล่ำมีเคราๆเซอร์พี่เจ๋งบอกเลยบอกพี่ผมเนี่ยที่โดนประจำเลยถูกจับอวัยวะเพศ
อ่ะ มีไหม โอ้โหอันนี้หลายคนโดน
พี่ออฟบิ๊กแอสบอกว่าโดนปาน้ำแข็งใส่ทั้งคู่ก็บอกก็เข้าใจแหละบางทีอารมณ์เนี่ยอารมณ์มันพาไปแต่ที่มันพาไปมันไปลวนลามคนอื่นมันไม่ดีคือหลายๆงานเนี่ยมันอาจจะมีการดื่มการเมามันเกิดขึ้นนะเอาละผมก็หยวน
อืม จ้ะ หยวนหยวนไป
เอาปล่อยๆกันไปนะครับก็ดูแลตัวเองก็ใช้หลบๆเอาบางคนก็ขึ้นมาร้องเพลงด้วยอยู่ดีขึ้นเวทีไปแจมก็โอเค
อืม ค่ะ
อยากร้องใช่ไหมร้องไปเลยพี่แต่ถ้าตีกันอันนี้แน่นอนหยุดการแสดงให้สถานการณ์คลี่คลายก่อนแล้วร้องต่อ
ต่อไปนะคะมีหนึ่งศิลปินที่มีเรื่องเล่าเหมือนกันพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มเขาก็เคยโดนจับเป้าเหมือนกันเขาบอกตอนโดนจับเนี่ยนะเป็นสาวเทียมจับเขาตกใจเลยเขาแก้เกมด้วยกันไงรู้ไหม
ฮะ
เมื่อกี้ SCF เขาแอนหลบใช่ไหม
SCS แอมหลบ
พี่แมวแอนสู้
อ๋อสู้
แอนสู้ให้จับนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเจอนักเลงหน้าเวทีพี่แมวว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาพกปืนไว้ป้องกันตัวเองเวลาไปต่างจังหวัดแต่พกอย่างถูกกฎหมายนะ
<laughs> อ้าว อ๋อต้องมีใบพก
ต้องมีใบพกนะเวลาใครขึ้นมาประชิดตัวถ้าทางไม่ดีก็จะกระซิบบอกเขาว่าอย่าซ่าหรือว่ากอดแน่นๆให้เขารู้ว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้มาเล่นๆนะน้องอย่าพิเรนหรือบางทีก็เจอขึ้นมาร้องเพลงด้วยเหมือนกัน
ก็เชิญมาร้องซะเลยนะสิงโตนำโชคเนี่ยอันนี้คือเป็นแนวแบบอะคูสติกแบบใสๆแนวแบบบอสซ่าบอสซ่า
ยังโดนอีกเหรอ
นางบอกว่าพี่ ผมโดนจับ
ทิ้งมันไปปุก เพื่อจะหัวใจจะปล่อยไปปุก
หมับ โดน สิงโตไม่คือสิงโตเนี่ยเอาจริงนะเขาเคยถ่ายแบบเซ็กซี่ของเขานะถอดเสื้อเขาคือหุ่นเขาดีมากเลยนะ
หุ่นดีวันนั้นงานนี้เล่นๆอยู่มีลมพัดมากระโชกหนึ่งหมวกปลิว
เขาดูยั่วยวนมากเลยนะ เอ้า
คุณผู้ชมถามเลยสิงโตไปไหนอะ
จับไม่ได้ต้องมีหมวก
ต้องคว้าหมวกมาใส่
<laughs> ก็ไม่รู้จะคือเขาก็บอกคือสิงโตก็บอกว่าคือไม่รู้จะมาจับทำไมอวัยวะเพศนักร้องเนี่ยแต่ก็บอกว่ายังโดนที่ยังดีที่ไม่ค่อยโดนเต็มๆคือกีตาร์อาวุธของนางคืออูคูเลเล่กับกีตาร์ถือว่าดีดอยู่โดนมือมาคว้าหมับนางลดกีตาร์ลงแบลบ
อะคูเลเล่ น่ะบังไว้ได้หน่อย
อะไรแบบนี้มันก็ช่วยกันได้
ผู้หญิงก็อย่าว่าไม่เจอนะจ๊ะคุณลุลาเนี่ยนะคะ ออกตัวเลยนะคะว่าหนูเองเนี่ยก็ไม่ได้เซ็กซี่
เออ
แต่ก็ยังไม่วายนะคะโดนจับก้นค่ะที่หนักที่สุดนะคะคือโดนแฟนเพลงชูปากค่ะ
ต้องชิวปากถ้าเสียงลุลา
โดนชูปาก
ชิวปากแต่พอดีแฟนเพลงที่มาชิวปากลุลาเนี่ยเป็นผู้หญิง
ใช่
ตกใจมากใช่ไหม
แต่ก็พยายามดูแลตัวเองก็บอกว่าเวลาต้องใกล้ชิดกับแฟนๆที่ต้องมารุมมาตุ้มรุมรักลุลาเนี่ยนะคะ ก็ต้องป้องกันบางทีก็ต้องป้องกันหน้าอกไปเลยนะส่วนก้นเนี่ยคงทำอะไรไม่ได้เอามือไปปิดก้นหน้าอกก็โล่งจะปิดก้นจะปิดหน้าอกก้นก็โล่ง
คือต้องเลือกเอาสักอย่าง
เลือกก้นละกันเสียดายน้อยสุดนะคะก็ต้องยอมเสี่ยงหรือว่าพอช่วงพักเนี่ยก็ต้องบอกให้กับทีมงานเนี่ยดูแลแล้วก็บอกเจ้าภาพว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่องานหน้าเนี่ยจะได้ดูแลใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นบางทีเขาบอกว่าขนาดลุลาให้คนดูแลประกบหน้าประกบหลังนะก็ยังโดนก็ยังมีคนเอื้อมมือมาจับก้นอยากจับก้นบอสซ่าแห่งเมืองไทย
<laughs> บอสซ่าใช่ไหมอ่ะก็เดี๋ยวไปฟังเสียงนะรวมศิลปินเนี่ยแสดงความเห็นหลากหลายนะครับคือจริงๆคนบันเทิงก็ตั้งใจมอบความสุขกันแหละแต่ความสุขก็ไม่ต้องไปลวนลามถึงอะไรของเขาก็ได้
ถูกต้อง
เชิญครับ
ถ้าล่าสุดก็ที่จำมาจนทุกวันนี้ก็น่าจะโดนล้วงดึงเป้าเนี่ยฮะดึงเป้ากางเกง ขณะเล่นอยู่บนเวทีเลยเนี่ย
มีความรู้สึกไงครับ
ก็รู้สึกตกใจก่อนอย่างแรกโอ้มันระวังอะไรไม่ได้เลยครับ <laughs> มันไม่ได้โดนนะฮะคือมันกางเกงยีนมันหนาสิ่งที่โดนอาจจะเป็นกระดุมกางเกงแล้วดึงไปอะไรพวกเนี้ยไอ้เราก็ต้องเขยอตามเขา โดนนี่ไปก็รู้สึกระแวงระแวงเหมือนกันกลัวเวลาเราออกไปหน้าเวทีใกล้ๆ
ถ้าจะจับก็จับเบาๆแล้วกันนะฮะมันมีอันเดียวไปจับแรงแล้วเดี๋ยวมันเล่นต่อลำบาก
ก็อยากโดนเหมือนกันครับผม ก็ทุกวันนี้ก็พยายามเดินแบบ ไม่ปัดป้องอะไรนะ
กีตาร์ไว้ข้างหลัง
ผมก็เดินแอนๆไปเนี่ย ไม่โดน แล้วที่ไหนนะที่บอกโดนงับเป้าอ่ะ แจ้งมาด้วยนะฮะเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวไปครับ
คงไม่ใช่แฟนเพลงหรอกเคยโดนปาน้ำแข็ง เล่นอยู่แล้วแบบ อยู่ดีก็มีน้ำแข็งปาขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็บอกรอพอบอกกาดอะไรเงี้ย กาดก็แบบ ก็เดินหายเข้าไปแล้วก็ออกมา ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่อะไรเงี้ยคือคงเป็นคนใหญ่คนโตอะไรเงี้ย
เราก็เข้าใจว่าบางทีเขาอาจจะมึนเมาหรืออาจจะสนุกหรือว่าอาจจะลืมตัวเผลอขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เข้าใจว่าหนึ่งคือเขาก็อยู่ในงานเราก็คิดว่าเขาเป็นแฟนเพลงเพราะว่าเราก็เล่นมาหลายรูปแบบทั้งงานภายเลี้ยงภายในเราก็เคยเจอเขาก็บุกขึ้นมากระโดดรถเต้นเต็มที่เขาก็แค่อยากกอดคอเรากระโดดกับเราเนี่ยขออย่ามา ขึ้นมาแล้วเอามีดมาจ้วงหรือมาทำอะไร ก็พอแล้ว ผมว่ามันอยู่ในเหตุการณ์ว่าต้องใจเย็นกันทั้งคู่ คือตัวเราเองเห็นเหตุการณ์ที่มันอาจจะไม่โอเคมากเงี้ย แต่เราต้องมีสติก่อนเป็นอย่างแรกอะฮะว่าเราจะทำอะไร หรืออาจจะเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันอยู่เงี้ยคือทำได้อาจมันหนักมากเงี้ยเราก็อาจจะต้องหยุดกันก่อน ดีกว่าให้เจ้าหน้าที่เขามาระงับเหตุการณ์ก่อนแล้วดูสถานการณ์กันอีกทีหนึ่ง
ดูก่อนว่างานนี้เป็นงานแบบไหนนะครับเราก็เตรียมตัวถูกว่าอ๋อเป็นเวทีใกล้ชิดแค่ไหน พอเห็นเวทีใกล้ๆเราก็ต้องทำใจเผื่อไว้บ้างว่าวันนี้ต้องเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายผมว่าสำคัญสุดก็คือสติของทั้งคู่นะครับว่าทุกคนจะมีความพอดีอยู่ เราก็ แล้วเราต้องมองโลกในแง่ดีว่าสุดท้ายทุกคนคือแฟนเพลง แล้วเราก็มาสร้างความสุข บางทีมันจะมีเกินเลยบ้างอะไรมันก็ต้องว่ากันเป็นงานๆไปครับ
เอาทั้งแบบร้ายจริง ๆ เลย กับร้ายแบบน่ารักน่ารักร้ายจริง ๆ ก็คือมีตีกันมีมาทุบเวทีขอจับมือแบบเฮ้ยจับมือเลยเว้ยแล้วก็กระซิบข้างหูเบาๆมึงอย่าซ่า <laughs> หรือยืนร้องเพลงแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ รู้สึกว่ามันมีอะไรมาโดนใต้เข็มขัดพอหันไปปรากฏว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิง แล้วหล่อนก็คิกกักคิกกักคิกกักประมาณจับมันได้แล้ว <laughs> จับของพี่แมวได้แล้วอะไรเงี้ยผมก็ใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่งครับ ก็ให้จับอีกเลย นะอยากจับใช่ไหมมานี่นี่นี่ เขาก็ <laughs> คือถ้าอยู่บนเวทีเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรุนแรงอะไรมาก แต่ถ้าลงไปล่างเวทีแล้วเนี่ย บางทีเดินผ่านปุ๊บโทษนะฮะมือแบบมาบเงี้ยแล้วก็อู้
แสดงว่า
ที่แบบว่าขึ้นมาบนเวทีขึ้นมาป่วน
ขึ้นมาป่วน
มาอะไรแบบนี้มีครับมีก็ให้เขาร้องไปสมมติถ้าเขาจะขึ้นมาร้อง หรือเขาจะขึ้นมาพูดอะไร ถ้าโชว์มันจะเสียมันก็เสียเพราะเขา อะไรเงี้ยคนดูข้างล่างเขาก็จะช่วยกันได้ อย่างเช่น ถ้าเขาจะโห่เขาจะไล่เขาก็ทำของเขาเอง หรือถ้าเป็นเจ้าของร้าน ทุกคนก็จะนิ่งๆเงียบๆ <laughs> เพราะว่าปล่อยให้เฮียเขาทำอะไรเงี้ยบางทีอะลุ่มอล่วยกันได้ก็อะลุ่มอล่วยไป
คนอื่นเวลาเขาเล่นเนี่ยก็จะมีคนขึ้นมาข้างบนใช่ไหมผมมาลงไปข้างล่าง ก็มีแฟนเพลงเขาก็ จับหอมแก้มก็มีคนหนึ่งเขาเอาติ๊บมาให้ เราก็ไปเอาพอไปเอาปุ๊บเขาเอามือมาจับ จับหำเลยครับ พยายามจับหำอะไรเงี้ย ก็อันนั้นพอเข้าใจได้ แต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่แบบ ชุลมุนจริง ๆ ที่เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย เราจะรอดไม่รอดอะไรเงี้ยคือ โอเค the show must go on ก็จริง แต่ on แล้วมันต้องไม่เจ็บอะเนาะ <laughs> เรื่องไหม
เรามีโดนจับก้น คือเหมือนมีการ์ดนะคะ แต่ไอ้กันที่มือที่เขาสอดออกมาเนี่ยบางทีมันกันไม่ได้หมดไงเขาก็จับเวลาเราเดินเราจะเอามือปิดแบบเหมือนกอดอกตลอดอะไรเงี้ย ข้างล่างก็อาจจะป้องกันยากแต่ว่าการ์ดเขาก็พยายาม มีหนหนึ่งร้ายแรงที่สุดเลยคือโดนสาดเหล้า อันนั้นเขาเมา เราเดินลงมาจากเวทีเขาก็เดินมาเฉียดเรา แล้วก็เอาแก้วน้ำสาดเลย อันนั้นคือร้องไห้เลย แต่ว่า เขาแก้ปัญหาให้เดี๋ยวนั้น คือกาดก็เรียกไปคุย แบบร้านก็ขอโทษอะไรเงี้ย เราก็คุยกับทางบริษัทว่าถ้าเป็นลักษณะนี้อาจจะไม่เหมาะกับเรา เคยเล่นกับคุณสิงโต คุณสิงโตเล่นก่อนแล้วเราเล่น คุณสิงโตก็ร้องแบบชูบิดูว่าปลาการ์ตูน เด็กมันก็เอามีดแทงกันเสียบซวบอะไรเงี้ยมี แล้วเขาก็ต้องเคลียร์จราจร หรือเราร้องทะเลสีดำอยู่ริมทะเล เด็กก็ต่อยกันแบบชุลมุนก็มี นี่เคยเจออย่างที่เขาแทงกันเนี่ย เราจะหยุดโชว์เลย แล้วให้ทีมงานเคลียร์ แต่ว่าถ้าอย่างอีกโชว์หนึ่งที่เราเล่นคือน้องเขาแค่ต่อยกัน เราก็จะพูดออกไมค์เลยว่า นี่ร้องทะเลสีดำนะ ไม่ได้ร้องบัวลอย แล้วก็จะประชุมกับทีมงานว่า เดี๋ยวถ้าทางโชว์อ่ะ เองนั่งตรงนี้เลยนะ แล้วพอใครเข้ามาใกล้เองชาร์จเลยนะ อีกวิธีหนึ่งที่เราใช้ช่วงหลังๆพอประสบการณ์เริ่มเยอะแล้วอะค่ะ ตลกค่ะ ตลกกับทุกประเภทที่เข้ามา อย่างเช่นแบบถ่ายรูปแล้วเป็นคุณอาที่มีอายุ ขอถ่ายรูปหน่อย โอเคได้ค่ะ มือมาเลยสวบ แบบรัดเอวอะค่ะ แบบชิดอะไรเงี้ย เราก็จะอุ๊ยขอโทษค่ะแบบอุ๊ยอย่าเพิ่งโดนตัวนะคะ แบบหนูเป็นงูสวัสด์เดี๋ยวติด
คือมันเป็นงูสวัสด์ก็มุกนี้ดีเผลอๆอาจจะดีด ตัวทิ้งเลย
เฮ้ยหนูมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคนที่เวลาชอบไปนัดตีกันในงานคอนเสิร์ตอะ
เพื่ออะไร
เขาจะเลือกเพลงเพลงไหนเพื่อกระตุ้นอารมณ์
บัวลอยอ่ะนะแอดบอกประจำนะบัวลอยขึ้นมาตีแต่เมื่อกี้ปลาการ์ตูน
บัวลอยโอเคคือแบบดนตรีอะเนาะบัวลอยเลือดมันพุ่งพล่านไง
ทะเลสีดำอะ ทะเลสี
พี่นั่งอยู่ดีอ่ะพี่นั่งอยู่หนู
สมมติร้อง
ทะเลสีดำ
เอ้ยเครียด
ตรงไหน
ตีกันเลย ทะเลมันสีดำก็เป็นห่วงทะเลไอ้สมมติพี่ร้องอยู่หนูจักมาจับไหม พี่ลังร้อง
มีเคยมีนักศึกษาเป็นแฟนคลับพี่เต้นวิ่งเข้ามาในอสมทเนี่ยวิ่งเข้ามาคว้ามับพี่เต้นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วเขาก็ตกใจเขาบอกไม่
ไม่เป็นไร
ไม่เจอ